สวัสดีค่ะ มาฝึกวันที่กันนะคะ Hvilken dag er det i dag? วันนี้คือวันอะไร I dag er det tirsdag fjortende i niende tjuetjueen. Fjortende i niende tjuetjueen. Fjortende i niende tjuetjueen. วันนี้ก็คือวันอังคารที่ สิบสี่ เดือน เก้า หรือเดือนกันยายนนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ วันนี้ก็คงรู้ผลการเลือกตั้งแล้วนะคะ ใครได้เป็นผู้นำบริหารประเทศในอีก สี่ ปีข้างหน้า หรือว่าจะบริหารประเทศต่อไปอีก สี่ ปีข้างหน้า ใครรู้คำตอบแล้วอย่าลืมเขียนคำตอบไว้ข้างล่างใต้คลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการไปโรงเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ